มาเดี๋ยวผมพามา ทดลองตู้นะครับ ตู้คุมปั๊มน้ำ อ่าพอดี มีงานนะครับพอดีลูกค้า อ่า อยากได้คู่ตู้คุมปั๊มน้ำบาดาลนะครับกันน้ำแห้งนะครับกันน้ำแห้งบ่อนะครับ ก็ สั่งลูกค้าสั่งบอกว่าให้ประกอบตู้นะครับกันน้ำแห้งลูกลอยเต็มตัดกันน้ำแห้งกันไฟตกไฟเกินอ่ากันไฟตกไฟเกินด้วยนะ ก็ลูกค้าตั้งสเปคมาก็ ผมก็ ประกอบเสร็จแล้ว ก่อนที่จะเอาไปติดตั้งหน้างานเดี๋ยวเรามาทดลองดูกันว่า ระบบทุกอย่างที่เราต่อเข้าไปเนี่ย นะครับ power overload run อย่างเงี้ยนะครับเราหน้าจอพวกเนี้ยทำงานปกติไหมหน้าจอก็จะมีวัดโวลต์วัดแอมป์วัดเฮิร์ตนะครับนะครับเดี๋ยวเราไปลองเปิดดูกันนะครับว่า จะ โอเคไหมนะครับผมก็นี่ในตู้ก็จะมีประมาณนี้ นะครับก็จะมี overload มี magnetic มี overload มี magnetic นะครับแล้วก็มี under voltage นะครับ อ่า under voltage ก็ อ่า ส่วนมากก็ค่าเขาจะตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับมันก็จะเป็นกันไฟตกไฟเกินอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีฟิวส์นะครับฟิวส์สองแอมป์ ใส่ไว้นะครับเกิดกันช็อตกันอะไรก็ บางทีฟ้าลง ตัวไหนเสียนะครับก็ฟิวส์สองแอมป์ก็จะขาดก่อนนะครับ แล้วก็มี timer สองตัวนะครับเพื่อจะ เอาไปสั่งตั้งเวลาว่าเวลาจะให้กี่นาทีน้ำขึ้นนะครับสักประมาณสมมติว่าเราตั้งอันนี้ผมตั้งเป็นวินาทีนะครับนับหนึ่งถึง สามสิบนับหนึ่งถึงสามสิบน้ำยังไม่ขึ้นนะครับ หนึ่งถึงสามสิบน้ำยังไม่ขึ้น ก็ระบบก็จะตัดทำงานหมดทุกอย่างนะครับ ระบบ magnetic ก็จะทำตัดทำงานหมดนะครับก็คือ ไม่ทำงานเลยทั้ง auto และ manual นะครับ ก็ รีเลย์หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าก็ใช้ลูกลอยหนึ่งลูกนะครับเราก็ต้องใช้รีเลย์มาสั่งงานเพราะว่า มีปั๊มสองตัวเนาะรีเลย์ก็จะขยายเป็นคุมระบบ auto เป็นสองตัว ก็มีแค่นี้ในตู้ นะเดี๋ยวเราลองกันเดี๋ยวเราลองดูกัน ผมจะเสียบไฟนะครับ เสียบไฟเข้ามาแล้ว เสร็จเบรกเกอร์ โอ้ under voltage สั่งงาน อ่านี่ครับ ตู้ก็จะประมาณนี้ พอระบบไฟเข้าแล้ว โวลต์ก็จะแจ้งตรงนี้นะครับ เฮิร์ตก็จะแจ้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้กระแสแอมป์ยังไม่มีการเปิดโหลดก็แอมป์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองเปิด run ดูนะครับ auto auto ยังไม่ทำงานนะครับ ทั้งคู่นะครับ auto ยังไม่ทำงานทั้งคู่เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ลูกลอย ก็ลอง manual ดู manual ดูนะครับปิดก่อนแล้วก็ manual อ่าตัวที่หนึ่งทำงานนะครับ อ่า manual ทำงานทำงานแล้วก็ ถ้า timer นะครับถ้า timer ตัดแล้วก็ flow switch ยังไม่สั่งงานตอนนี้ผมพ่วง flow switch ไว้นะครับผม พ่วงไว้ก่อน ก็ ประมาณนี้ นะครับนับหนึ่งถึง ยี่สิบ นะครับหนึ่งถึงยี่สิบอ่า timer ตัดแล้ว แสดงว่าน้ำขึ้นแล้วนะเพราะว่าเราพ่วง flow switch น้ำขึ้นแล้วก็ปั๊มก็จะทำงานอยู่ปกติ นะครับไปตัวที่สองนะครับ เหมือนกัน timer ก็จะทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้คือ manual นะครับอันนี้คือ manual คือไม่ผ่านลูกลอยนะครับ ไม่ผ่านลูกลอยนะครับ อันนี้คือ manual คือไม่ผ่านลูกลอย นับหนึ่งถึงยี่สิบเหมือนกันนะครับหนึ่งถึงยี่สิบ ก็ timer ก็จะตัดนะครับนะตัด ตัดปุ๊บหน้า contact ก็จะเป็นกลายเป็น N เอ็น ซี แล้วนะครับ เออเออเออ N O เออ N O หน้า contact จะดีดออกนะครับพอดีดออกสลับกันก็ เราก็จะใช้หน้า contact flow switch ไปคร่อมแทนนะครับแต่ตอนนี้ flow switch ผมยังไม่ได้ใส่นะครับก็ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่กับสายพานสายพ่วงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาออง auto กันดูนะครับนี่ครับ auto นะครับ อ่ายังไม่ทำงานนะครับตอนนี้ก็คือสั่งลูกลอยก่อนอันนี้คือคู่ลูกลอย อ่าเห็นไหมครับ จะทำงานพร้อมกันทั้งคู่นะครับเพราะ timer สั่งนะครับ ลูกลอยนะครับ ถ้าลูกลอยสั่งงานนะครับ นะครับ มันจะไม่แน่นนะครับ นี่อ่า นับหนึ่งถึงยี่สิบปุ๊บนะปั๊มก็ทำงานพร้อมกันทั้งคู่นะครับถ้าตัวไหนไม่ขึ้นนะครับตัวนั้นก็จะหยุดทำงานไป นะครับ หนึ่งถึงยี่สิบ ประมาณนั้น ก็โอเคอันนี้คือ auto ลูกลอยใช้ได้นะครับแล้วเราก็จะมาลอง ว่า overload ตัดไหมนะครับแล้วก็บิด บิดมาทาง นี่ครับบิดมาทาง manual ให้หมดแล้วเราก็มาลองเขี่ย overload ดู เขี่ยดูนะ เขี่ย overload ดู ตัดละหนึ่ง ตัดละสอง กรณีนี้คืออ่า มัน manual อยู่เนาะ ระบบตัดนะครับ นี่ครับ ตัดหมดนะครับ ก็ไฟทางนี้ก็ นี่ก็ตัดด้วยนะครับเพราะว่า คือ เอ่อ overload ตัดอยู่นะครับนี่ครับไฟ ไฟเหลืองขึ้นนี่คือ overload ตัดนะครับ นี่ครับ คือโอการ overload ตัดนี่ก็คือ ปั๊มมีปัญหานะครับปั๊มเกิดมีการโหลดกินกระแสเกินกินกระแสเยอะเนี่ยครับ overload ก็จะตัดอีก step หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ปิดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะมาเซตนี่กดตัวสีสีฟ้านี่นะครับ อ่านี่ครับ อ่าเสร็จปุ๊บไฟเหลืองก็จะหายไปนะครับ ไฟเหลืองก็จะหายไป อ่าแล้วเราลองเปิด manual ดู เมื่อก็จะทำงานเห็นไหมครับ เมื่อก็จะทำงาน เพราะว่าเวลา overload ตัดเสร็จปุ๊บนะครับ แล้ว overload ตัดนี่ปุ๊บนะ ทาง timer ชุดนี้จะไม่ทำงานจะดับไปเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือผมใช้ไฟมาผ่าน overload ไปนะครับ ไปไป ไปนี่แหละไปสั่งนี้แหละอ่าครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ถือว่าโอเค งานจบแล้วนะครับก็ เหลือแค่รอ รอวันนะครับ หาวัน หน้าวันว่าวันที่เหมาะสมแล้วก็เข้าไปติดตั้งนะครับตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ผมก็ มี <coughs> ใช้พวกนี้นะครับอันนี้ก็ซื้อ มาประกอบกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น under voltage นะครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นกันเวลาไฟตกไฟเกินนะครับ ตัวนี้จะตัดนะครับนี่นะครับ การไฟตกไฟเกินเขาเรียกจะเป็นรุ่นอ่า อ่า เอส เอ็ม นะครับ โอ พี สอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวซื้อมาดูนะครับผมใช้อยู่นานแล้วนะครับเนี่ยหน้าจอ ตัวนี้นะครับครบง่ายนะครับหน้าหน้าหน้าจอตัวนี้คือ มัน สวยดีด้วยนะครับสวยแล้วถามว่าอายุการใช้งานพอได้ไหมได้เลยนะครับก็เนี่ยตัวนี้ผมใช้อยู่นะครับนี่ก็ใช้อยู่ผมประกอบตู้ไปหลายตู้แล้วนะครับสมัยนี้ดีนะครับไม่ต้องใช้เป็นแบบเข็ม แบบเข็มแบบอะไรนะครับแต่ว่า แต่ถามว่าอายุการใช้งานทนไหมผมก็ก็ทนนะ ก็ถือว่าคุ้มแหละนี่นี่กี่ปีแล้วเนี่ยตัวนี้น่าจะสามสี่ปีแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับตอนนี้ถ้าใคร ถ้าใครสนใจหรือว่า หาซื้อไม่ได้ใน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 นะครับเดี๋ยวผมปักลิงก์แอปส้มไว้นะครับมุมมุมมุมขวาจอเนี่ยให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูแล้วก็ไปเลือกดูเอานะครับว่า ก็ ใช้ได้ไหมโอเคไหมนะครับเพราะว่าผมผมใช้อยู่นะครับผมว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมปักลิงก์ให้ร้านที่ผมซื้อมานะครับปักลิงก์ไว้ด้านขวานะครับจะได้ไม่ต้องไปหากันโอเคนะครับคลิปนี้ใครสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่างตั้มด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างตั้มจะเอาผลงานของช่างตั้มมาลงให้รับชม อยู่เรื่อยๆนะครับที่เป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะครับแก่ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณครับช่างตั้มไปก่อนครับสวัสดีครับ